เคยไหมครับ มีคนทำให้คุณเจ็บแต่คุณไม่อยากตอบโต้ด้วยการตะโกน หรือทะเลาะเพราะมันดูเสียเวลาและทำให้เราดูต่ำลง วันนี้ผมจะพาคุณไปเจอกับวิธีเอาคืนที่ไม่ต้องใช้เสียงดังไม่ต้องออกแรงมาก แต่กลับทำให้อีกฝ่ายเจ็บลึกแบบที่เขาไม่มีวันลืม ได้การเอาคืนที่เงียบคมและเฉียบที่คนฉลาดเท่านั้นถึงจะใช้เป็น การเอาคืนไม่ใช่เพียงการตอบโต้ด้วยการลงมือทำอะไรตรงๆ ให้คู่กรณีเจ็บปวดทันที เพราะการทำเช่นนั้นมักกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนมาทำร้ายตัวเองได้ง่าย และยังทำให้คนอื่นมองเราในแง่ลบด้วยการเอาคืนที่คมและเฉียบจึงต้องไม่ใช่การลงแรง ตรงไปตรงมาแต่เป็นการเล่นกับจิตวิทยาความรู้สึกและภาพลักษณ์ในระยะยาวการทำให้ศัตรู หรือผู้ที่ทำไม่ดีกับเรารู้สึกพ่ายแพ้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงแรงโจ่งแจ้งนั่นแหละคือการแก้แค้นที่ลึก และเจ็บที่สุดบางครั้งความเงียบคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันทำให้คู่กรณีไม่รู้ว่า เรากำลังคิดอะไรไม่รู้ว่า เราจะทำอะไรต่อไป และไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ความเงียบทำให้คนที่เคยพยายามกดเราให้ต่ำรู้สึกสับสน และไม่มั่นคง และยิ่งเราสงบมากเท่าไหร่พวกเขายิ่งไม่อาจสบายใจได้เลย การเอาคืนแบบเงียบๆที่เจ็บเฉียบจริงๆ เริ่มต้นจากการควบคุมอารมณ์ของตัวเองก่อน เพราะถ้าเรายังเดือดพล่านแสดงออกชัดเจนว่าโกรธ หรืออยากแก้แค้นคนที่ทำร้ายเราก็จะพอใจที่ได้เห็นเราเสียสมดุล แต่ถ้าเราแสดงความนิ่งเฉยกลับใช้รอยยิ้มบางเบาและท่าทีที่ไม่สะทกสะท้าน สิ่งนั้นจะทำให้คู่กรณีคาดไม่ถึงและเริ่มไม่แน่ใจว่าการทำร้ายเรามันได้ผลจริงหรือไม่การไม่ปฏิเสธ ไม่แก้ตัวไม่ทะเลาะโต้ตอบ แต่กลับใช้การนิ่งเฉยรับแรงปะทะเอาไว้นั่นคือด่านแรกของการเอาคืนที่แหลมคมที่สุด เพราะมันตัดโอกาสที่คู่กรณีจะได้เสพความสุขจากการเห็นเราเดือดร้อน สิ่งที่ทำให้การเอาคืนแบบเงียบเจ็บยิ่งกว่าคำพูดคือการใช้ความสำเร็จและคุณค่าในตัวเอง เป็นเครื่องพิสูจน์หลายครั้งคนที่ทำไม่ดีกับเรามักมาจากความอิจฉาหรือความพยายามที่จะกดเราให้อยู่ต่ำกว่าพวกเขา หากเราลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองจนดีกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จในงานการสร้างฐานะการพัฒนาความรู้ความสามารถ หรือแม้แต่การพัฒนาบุคลิกภาพที่มั่นใจและสง่างามทุกย่างก้าวของความก้าวหน้าจะเป็นเหมือนการตอกย้ำความล้มเหลวของอีกฝ่าย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย คนที่เคยดูถูกเราจะต้องเจ็บลึกเมื่อเห็นว่า เราไม่ได้เพียงแค่ไม่พังแต่กลับเติบโตขึ้นอย่างงดงาม การเอาคืนที่แหลมคมไม่ใช่การทำให้คู่กรณีเจ็บทันทีแต่เป็นการทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความหมายต่อเราอีกต่อไป การตัดความสำคัญของเขาออกไปจากชีวิตโดยสิ้นเชิงเป็นสิ่งที่บั่นทอนหัวใจได้มากกว่าการตอบโต้เสียอีก เพราะสำหรับบางคนแล้ว สิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ ไม่ใช่แค่ทำร้ายเราแต่คือการคงอยู่ในพื้นที่ความสนใจของเรา เมื่อเราลบพวกเขาออกไปจากความคิดความรู้สึก และการกระทำของเราก็เท่ากับว่า เราได้ฆ่าความหมายที่พวกเขาพยายามยัดเยียดเข้ามาการเพิกเฉยคือมีดที่คมกว่าคำด่าใดๆ อย่างไรก็ตามการเพิกเฉยต้องมาพร้อมกับการสร้างคุณค่าใหม่ ให้ตัวเองไม่ใช่แค่ปิดหูปิดตาแล้วปล่อยผ่านเพราะถ้าเรายังอยู่กับที่ คู่กรณีจะยังคงรู้สึกว่าการทำไม่ดีกับเรามีอำนาจแต่ถ้าเราพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงาน หรือแม้แต่การใช้ชีวิตที่สงบสุขมีความสุขนั่นแหละคือการทำให้คู่กรณีเจ็บลึกโดยที่เราไม่ต้องเอ่ยปากความสุขที่แท้จริงของเรากลายเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าใครกันแน่คือผู้แพ้ การเอาคืนแบบเงียบยังสามารถทำผ่านการวางตัวอย่างมีระดับได้ด้วยสมมติว่ามีคนพูดจาใส่ร้าย หรือลดทอนคุณค่าของเราในที่สาธารณะการที่เราไม่ตอบโต้ด้วยการด่ากลับแต่กลับใช้คำพูดที่เรียบง่ายสุภาพ และเฉียบคมพอจะทำให้คนรอบข้างเห็นว่าใครกันแน่ที่ดูต่ำต้อยกว่าตัวอย่างเช่น หากมีคนพยายามเหน็บแนมเราแต่เราเพียงแค่ยิ้มแล้วตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบพร้อมประโยคสั้นๆที่ทำให้เขาเงียบลงโดยไม่ต้องตะโกนแข่ง การควบคุมตัวเองเช่นนี้จะทำให้คู่กรณีรู้สึกพ่ายแพ้เพราะไม่ได้รับการตอบสนองตามที่คาดหวัง อีกวิธีหนึ่งที่เงียบแต่เฉียบคือการใช้เวลาเป็นอาวุธเวลามีอานุภาพมากกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด ศัตรูหลายคนหวังจะเห็นเราล้มเหลว หรือผิดพลาดแต่ถ้าเรามีความอดทนไม่เร่งร้อนไม่รีบเอาคืนทันทีกลับใช้เวลาสะสม ทั้งประสบการณ์และความสำเร็จ เมื่อเวลาผ่านไปความจริงจะปรากฏเองว่าฝ่ายไหน ที่ยังยืนหยัดอยู่และฝ่ายไหนที่ค่อยๆดับไปการเอาคืนที่รุนแรงที่สุดคือการยืนอยู่ในจุดที่สูงกว่าโดยไม่จำเป็นต้องหันไปเหลียวมอง การที่อีกฝ่ายต้องเห็นเราเจริญขึ้นทุกวันในขณะที่พวกเขาตกต่ำ ลงเรื่อยๆนั่นคือการแก้แค้น ที่ไม่ต้องออกแรงแต่ทำงานได้แน่นอน ความเงียบยังทำงานได้ดีในเชิงความสัมพันธ์ส่วนตัวบางครั้งการเอาคืนที่ทำให้คนเจ็บที่สุดคือการไม่ให้สิทธิ์ ในการเข้าถึงเราอีกต่อไป การปิดประตูปิดช่องทางการติดต่อการไม่ให้พื้นที่ทางใจเป็นสิ่งที่ทรมานคนที่เคยคิดว่าพวกเขามีอำนาจเหนือเราได้อย่างรุนแรงเพราะสำหรับมนุษย์แล้ว การถูกตัดออกจากความสำคัญของใครบางคนคือการสูญเสียที่ใหญ่หลวงยิ่งกว่าเงินทองการเดินจากไปอย่างเงียบๆโดยไม่อธิบายอะไรคือการประกาศชัยชนะที่คู่กรณีไม่อาจตอบโต้ได้ อีกประเด็นสำคัญคือการเอาคืนแบบเงียบ ไม่ควรมีลักษณะของความอาฆาตแค้นแบบชัดเจน เพราะถ้าเรายังคงแสดงออกว่าต้องการแก้แค้น คนอื่นจะมองว่าเราอ่อนแอ และถูกความแค้นควบคุมแต่ถ้าเราเปลี่ยนพลังงานที่ควรใช้ไปกับการโกรธเกลียดมาใช้กับการพัฒนาตัวเองแทน คนอื่นจะเห็นถึงความต่างและจะยิ่งเคารพเรามากขึ้น การทำให้ศัตรูกลายเป็นเพียงเงาที่ไร้ความหมาย ในชีวิตเรานั่นต่างหากคือการเอาคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การเอาคืนแบบเงียบเจ็บเฉียบคือการใช้ชีวิตให้ดีกว่าที่เคยไม่ใช่เพียงเพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นเห็น แต่เพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองรู้ว่า เราไม่ได้ถูกทำลายด้วยสิ่งที่พวกเขาทำการยืนหยัดได้อย่างภาคภูมิใจ โดยไม่ต้องเอ่ยปากอธิบายใด ๆ คือสิ่งที่ทำให้คู่กรณีเจ็บที่สุด เพราะความเงียบของเราคือการบอกว่า เราเหนือกว่า และไม่จำเป็นต้องลดตัวไปอยู่ในระดับเดียวกับพวกเขา ความเงียบคืออาวุธที่ล้ำค่าที่สุดของคนที่ต้องการเอาคืนอย่างเหนือชั้น เพราะมันไม่เพียงแต่ทำให้เราไม่ต้องเปลืองแรง ไม่ต้องเปลืองคำพูด แต่ยังทำให้ศัตรูไม่สามารถคาดเดา หรือควบคุมผลลัพธ์ได้เลยคนที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่คนที่ถูกด่าแรงๆ หรือถูกตอบโต้ตรงๆ แต่คือคนที่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไร และไม่รู้ว่าตัวเองกำลังสูญเสียอำนาจอย่างช้าๆ ความเงียบจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นสนามประลองที่คู่กรณีไม่อาจเอาชนะได้ เพราะมันไม่เปิดช่องให้เขาเล่นเกมใดๆ กับเราอีกต่อไป เมื่อใดก็ตามที่มีคนพยายามทำร้ายหรือบั่นทอนเราสิ่งแรกที่พวกเขาหวังคือการเห็นเราหวั่นไหวพวกเขาต้องการให้เราตอบสนอง เพราะการตอบสนองของเราคือหลักฐานว่าพวกเขายังมีอิทธิพลต่อชีวิตเราอยู่ แต่ถ้าเราเลือกไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆสิ่งที่พวกเขาได้รับกลับไปคือความว่างเปล่าความเงียบนี้แหละที่บีบคั้นมากกว่าคำพูดนับพัน เพราะมันทำให้คู่กรณีไม่รู้ว่าการกระทำของตัวเองมีผลจริงหรือไม่ความสงสัยความไม่มั่นคง และการคาดเดาที่ไร้คำตอบจะคอยกัดกินใจพวกเขาทุกวัน การเอาคืนที่คมจริงๆ จึงอยู่ที่การแสดงให้เห็นว่า เราสามารถยืนหยัดอยู่ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาหรือใส่ใจในสิ่งที่อีกฝ่ายทำ การดำเนินชีวิตของเราเองกลายเป็นเวทีแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่พวกเขาไม่สามารถทำลายได้ ยิ่งเรายิ่งใหญ่ขึ้นเงียบขรึมขึ้น และมีพลังในตัวเองมากขึ้น พวกเขายิ่งรู้สึกว่าความพยายามที่ผ่านมาไร้ค่าสิ่ง ที่ทำให้คนเจ็บ ไม่ใช่การถูกทำร้ายซ้ำๆ แต่คือการถูกเพิกเฉยและเห็นว่าอีกฝ่ายเจริญรุ่งเรือง โดยไม่ต้องมีตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการเปรียบเทียบการเอาคืน ด้วยการยกระดับคุณค่าของตัวเองถือเป็นกลยุทธ์ที่เฉียบคมที่สุดคนที่เคยหัวเราะเยาะเราจะค่อยๆรู้สึกว่าตัวเองน่าสมเพชเมื่อเห็นเราก้าวหน้า ขณะที่พวกเขายังย่ำอยู่กับที่หรือแม้แต่ถอยหลังไปการพัฒนาไม่ว่าจะในด้านการทำงาน ฐานะหรือบุคลิกภาพคือการตบหน้าคู่กรณีโดยไม่ต้องยกมือขึ้นด้วยซ้ำ เพราะผลลัพธ์จะพูดแทนเราทุกอย่างการได้เห็นเรากลายเป็นคนที่ได้รับการยอมรับและมีคุณค่าในสายตาคนอื่นๆ คือความเจ็บปวดที่ลึกกว่าการถูกโจมตีใดๆ อีกหนึ่งวิธีเอาคืนอย่างเงียบที่เจ็บไม่แพ้กันคือการรักษาความสง่างามและศักดิ์ศรีของตัวเอง ให้เหนือกว่าสมมติว่าใครบางคนพยายามใส่ร้าย หรือทำให้เราดูแย่ในสายตาผู้อื่น หากเราตอบโต้ด้วยความโกรธ หรือการเอาคืนทันทีเราอาจเสียภาพลักษณ์แต่ถ้าเราเลือกที่จะสงบ ใช้เหตุผลและยืนหยัด ด้วยท่าทีที่มั่นคงคนรอบข้างจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ในที่สุดสิ่งที่อีกฝ่ายทำก็จะย้อนกลับไปทำลายชื่อเสียงของเขาเอง เพราะผู้คนจะมองเห็นว่าใครกันแน่ที่ใช้วิธีต่ำต้อย และใครกันแน่ที่มีระดับ ในด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวการเอาคืนแบบเงียบสามารถทำได้ โดยการดึงพลังงานของเราออกมาให้หมด ไม่ใช่การทะเลาะ ไม่ใช่การเรียกร้อง แต่เป็นการถอนตัวอย่างสมบูรณ์เมื่อคนที่เคยมีอำนาจเหนือเราด้วยการบงการความรู้สึกถูกตัดออกจากชีวิต โดยสิ้นเชิงพวกเขาจะเจ็บเจียนตาย เพราะความจริงคืออำนาจของพวกเขามีได้ก็เพราะ เราเคยยอมให้แต่เมื่อเราไม่อนุญาตอีกต่อไปพวกเขาก็สูญเสียทุกสิ่ง ไปในทันทีไม่มีอะไรเจ็บปวดไปกว่าการถูกทิ้ง ให้อยู่กับความว่างเปล่า และความรู้สึกไร้ความหมาย อีกมิติหนึ่งที่ลึกกว่าคือการใช้เวลาเป็นเครื่องมือเวลามักพิพากษาทุกสิ่ง ได้อย่างยุติธรรมคนที่ทำไม่ดีกับเราหวังว่า เราจะพังเร็วๆ แต่ถ้าเรามีความอดทนเดินไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงผลลัพธ์ในอนาคตจะกลายเป็นบทเรียนที่เจ็บที่สุดสำหรับพวกเขา การยืนอยู่ในที่สูงในวันที่ศัตรูตกต่ำลงคือการเอาคืน ที่ไม่มีคำพูดใดๆ จะคมกว่านี้เราไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าใครผิด หรือใครถูก เพราะเวลาได้ทำหน้าที่พิสูจน์ให้หมดแล้ว การเอาคืนแบบเงียบยังแสดงออกผ่านการไม่ยอมให้ตัวเอง ถูกทำร้ายซ้ำอีกต่อไปการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน และไม่อนุญาตให้ใครก้าวล้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวคือการประกาศชัยชนะ โดยไม่ต้องโวยวาย เพราะคนที่เคยคิดว่าเราง่ายต่อการควบคุมจะรู้สึกเจ็บเมื่อเห็นว่า เราไม่ยอมอ่อนแออีกแล้วความเข้มแข็งภายในใจ ที่ไม่หวั่นไหวคือเกราะป้องกันที่ทำให้เราไม่เพียงแต่รอดพ้นแต่ยังเหนือกว่าในที่สุด สิ่งที่ทำให้การเอาคืนแบบเงียบเจ็บจริงๆ คือการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าทุกอย่างที่พวกเขาทำสูญเปล่า ไม่มีความหมาย และไม่สามารถหยุดยั้งเราได้เลย ความรู้สึกนี้คือการลงโทษที่รุนแรงที่สุด เพราะมันเป็นการทำลายรากฐานของอำนาจ และความภาคภูมิใจของพวกเขาคนจำนวนมากยอมรับการด่าหรือการตอบโต้ได้ แต่ทนไม่ได้กับการถูกเมินเฉยอย่างสิ้นเชิง ยิ่งเมื่อเราพิสูจน์ให้เห็นว่าชีวิตเราก้าวไปข้างหน้าได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาพวกเขามันคือคำตอบที่เจ็บกว่ามีดใดๆ สิ่งสำคัญที่ควรเข้าใจคือการเอาคืนแบบเงียบไม่ใช่การเก็บแค้นไว้จนกัดกินใจ แต่คือการเปลี่ยนความเจ็บปวด เป็นพลังเพื่อสร้างสิ่งใหม่ มันไม่ใช่การพยายามทำให้อีกฝ่ายพังโดยตรง แต่คือการทำให้พวกเขาเห็นว่า เราจะไม่มีวันพัง เพราะพวกเขาการใช้พลังงานแห่งความโกรธมาแปรเปลี่ยน เป็นความมุ่งมั่น ที่จะเติบโตทำให้การเอาคืนครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงการตอบโต้ แต่คือการยกระดับชีวิตเราไปอีกขั้น การแก้แค้นที่เจ็บที่สุดคือการใช้ชีวิต ให้มีคุณค่าและสง่างามจนอีกฝ่ายไม่สามารถแตะต้องได้ ในที่สุดเราจะพบว่าความเงียบคือบทเรียนที่ดีที่สุด ให้กับศัตรูทุกคน เพราะมันไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาสับสน แต่ยังทำให้พวกเขาเผชิญกับตัวเองโดยตรง โดยไม่มีเราไปเกี่ยวข้อง การที่พวกเขาต้องเผชิญกับความจริงว่าความพยายามทั้งหมด ไม่มีผลใดๆ ต่อเรานั่นแหละคือความพ่ายแพ้ที่แท้จริงของพวกเขา และเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา การเอาคืนแบบเงียบที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่การทำเพื่อตอบสนองความสะใจชั่ววูบแต่คือการวางกลยุทธ์อย่างละเอียด ที่ทำให้คู่กรณีค่อยๆรู้สึกเจ็บลึกลงไปโดยที่เราแทบไม่ต้องเปลืองแรงการเงียบของเราคือการปฏิเสธสิทธิที่พวกเขาต้องการที่สุด นั่นคือสิทธิในการควบคุมอารมณ์ความคิดและท่าทีของเรามนุษย์ทุกคนต่างต้องการเห็นผลลัพธ์จากการกระทำของตัวเองคนที่เลือกจะทำร้ายเราก็ไม่ต่างกันพวกเขาหวังผล พวกเขาอยากเห็นการตอบสนองบางอย่างแต่เมื่อเราไม่มอบสิ่งนั้น ให้สิ่งที่เหลือคือความว่างเปล่าที่บีบคั้นใจได้รุนแรงยิ่งกว่าการด่าใดๆ ในความเงียบนั้นซ่อนพลังบางอย่างที่คมเหมือนใบมีด เพราะมันทำให้อีกฝ่ายเผชิญหน้ากับตัวเองโดยตรงโดยไม่มีทางเบี่ยงเบน ความเงียบทำให้พวกเขาต้องหันกลับมาคิดว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่ตัวเองทำไปมันได้ผลจริงหรือไม่ มันมีคุณค่าจริงหรือไม่ และความจริงที่เจ็บปวดที่สุดคือสิ่งที่ทำทั้งหมด ไม่ได้สร้างร่องรอยใดๆกับเราเลยการเพิกเฉย ไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่า เราไม่ได้อยู่ในสนามเดียวกับพวกเขาอีกต่อไป การเอาคืนที่เฉียบคมที่สุดคือการใช้ชีวิตอย่างมั่นคง และสง่างามต่อหน้าต่อตาพวกเขาเราไม่ต้องลงแรงไปปะทะตรงๆแต่ทุกก้าวย่างที่เราก้าวไปข้างหน้าคือการตบหน้าพวกเขาในเชิงจิตวิทยา คนที่เคยหัวเราะเยาะเราจะต้องกลืนความรู้สึกขมขื่น ทุกครั้งที่เห็นว่า เรากำลังทำได้ดีกว่าที่พวกเขาคาดไว้ยิ่งเรามีความสุข ยิ่งเราประสบความสำเร็จยิ่งเรายืนหยัดอย่างมั่นใจพวกเขายิ่งรู้สึกแพ้และความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้แต่เป็นสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นเองจากความคิดและการกระทำในอดีต ในความสัมพันธ์ส่วนตัวการเอาคืนแบบเงียบอาจไม่ใช่เพียงการไม่พูดแต่คือการถอนพลังออกจากความสัมพันธ์นั้น โดยสิ้นเชิงหากคนคนหนึ่งเคยทำให้เราเจ็บ ด้วยคำพูดการกระทำหรือการทรยศสิ่งที่เจ็บที่สุดสำหรับเขาไม่ใช่การถูกด่ากลับแต่คือการถูกตัดออกจากชีวิตของเราอย่างเด็ดขาดไม่มีการเรียกร้องไม่มีการอธิบายไม่มีแม้กระทั่งการตำหนิ การเดินจากไปเงียบๆทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าให้เขาต้องอยู่กับมัน นั่นคือการเอาคืนที่เจ็บที่สุดเพราะมันทำให้อีกฝ่ายตระหนักว่าเขาไม่มีอำนาจใดๆต่อเราอีกแล้ว บางครั้งการเอาคืนแบบเงียบไม่จำเป็นต้องรอจนเราสำเร็จยิ่งใหญ่ แต่เพียงแค่เราไม่ยอมให้สิ่งที่เขาทำมามีผลต่อจิตใจเราเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เพราะเมื่อพวกเขารู้สึกว่า เราไม่ได้ทุกข์ไม่ได้สะเทือนไม่ได้แสดงออกว่าถูกทำลายความหมายของการกระทำทั้งหมดก็จะหายไปทันที สิ่งที่ทรมานคนมากที่สุดคือการถูกลดทอนความสำคัญการถูกทำให้ไร้ค่าการเพิกเฉย จึงเปรียบเหมือนโทษจำคุกทางใจที่บีบคั้นยาวนานกว่าการลงโทษใดๆ อย่างไรก็ดีการเงียบที่เฉียบคมไม่ใช่ความเฉยเมยแบบว่างเปล่าแต่ต้องเป็นความเงียบที่มาพร้อมกับการพัฒนาและความก้าวหน้าเพราะถ้าเราเงียบเฉยแล้วไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย อีกฝ่ายอาจตีความว่าเรายอมจำนนแต่ถ้าเรานิ่งเงียบแล้วกลับใช้เวลานั้น สร้างคุณค่าใหม่ ให้กับชีวิตเมื่อเวลาผ่านไปภาพความจริงจะชัดเจนว่าใครกันแน่ที่กำลังตกต่ำและใครกันแน่ที่กำลังสูงขึ้นนั่นแหละคือการเอาคืนที่เจ็บเฉียบที่สุด เราควรเข้าใจว่าศัตรูหรือผู้ที่ทำไม่ดีกับเรามักไม่ได้หวังเพียงการทำร้ายครั้งเดียว แต่หวังจะทำลายกำลังใจให้เราพังลงไปเอง ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาทนไม่ได้ที่สุดคือการเห็นเรายังคงยืนหยัดได้ โดยไม่เสียศูนย์การเงียบแต่มั่นคงคือการประกาศว่าเราแข็งแรงเกินกว่าจะถูกทำลาย ความเงียบที่เต็มไปด้วยพลังนี้จะค่อยๆกัดกินใจอีกฝ่ายอย่างช้าๆทุกครั้งที่พวกเขาเห็นว่า เราไม่สะทกสะท้านความมั่นใจในตัวเขาจะลดลงและสิ่งนี้จะตามหลอกหลอนเขามากกว่าคำตอบโต้ใดๆการเอาคืนที่ลึกซึ้งยังสามารถทำผ่านการเลือกเส้นทางชีวิตที่แตกต่างออกไปถ้าอีกฝ่ายพยายามกดเราให้อยู่ในกรอบ หรือบีบให้เราล้มเหลวการที่เราสามารถเดินเส้นทางของตัวเองได้อย่างสง่างามคือการประกาศชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ การที่เราพิสูจน์ได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเดินตามคาดหวังของใครไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้การควบคุมของใครคือการตบหน้าศัตรูอย่างแหลมคม โดยไม่ต้องใช้คำพูด ในมิติทางสังคมการเอาคืนแบบเงียบคือการใช้ชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของเราเป็นอาวุธ คนที่เคยพยายามทำให้เราดูแย่จะเจ็บที่สุด เมื่อเห็นว่าภาพลักษณ์ของเรากลับกลายเป็นสิ่งที่คนอื่น ชื่นชมยกย่อง ยิ่งถ้าเราทำให้สังคมเห็นว่า เราเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีมีคุณธรรม และมีความสามารถคนที่เคยพยายามทำลายเราจะกลายเป็นผู้ที่สูญเสียความน่าเชื่อถือเอง โดยไม่ต้องที่เราจะต้องตอบโต้พลังของความจริง และกาลเวลาจะทำหน้าที่แทนเรา หากมองในเชิงจิตวิทยาการเอาคืนแบบเงียบคือการทำให้อีกฝ่าย ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนตลอดเวลา เพราะความไม่รู้คือสิ่งที่มนุษย์กลัวที่สุด ศัตรูจะถามตัวเองอยู่เสมอว่า เรากำลังคิดอะไรจะทำอะไรต่อไปทำไมเราถึงไม่ตอบสนอง ความไม่รู้เหล่านี้จะกัดกินใจเขาให้ไม่สามารถมีความสุขได้อย่างแท้จริง การปล่อยให้เขาต้องติดอยู่ในความสงสัยนี่แหละคือการเอาคืนที่ทรงพลังที่สุด สิ่งที่น่าสนใจคือหลายครั้งการเอาคืนแบบเงียบ ไม่ใช่เพียงแค่การทำให้อีกฝ่ายเจ็บแต่ยังทำให้เราได้ค้นพบตัวเองมากขึ้น เพราะเมื่อเราเลือกที่จะไม่เสียเวลาสนใจการทำลายของใครเราจะมีพลังงานเหลือมาก พอที่จะหันมาโฟกัสกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ให้ชีวิตการพัฒนาการเรียนรู้ และการยกระดับตัวเองจะทำให้เรากลายเป็นคนใหม่ ที่เข้มแข็งกว่าเดิม และนี่ไม่ใช่เพียงการเอาคืนแต่เป็นการยกระดับชีวิตทั้งระบบ เมื่อเวลาผ่านไปเราจะพบว่าคนที่เคยทำไม่ดีกับเราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างช้าๆความพ่ายแพ้ของพวกเขาไม่จำเป็นต้องเกิดจากการที่เราทำอะไรกับพวกเขาโดยตรง แต่เกิดจากการที่เราสามารถเติบโตจนทิ้งระยะห่างมากเกินกว่าที่พวกเขาจะตามทันได้ และทุกครั้งที่พวกเขามองเห็นความแตกต่างนี้ ในความจริงจะเหมือนกับการถูกตอกย้ำความล้มเหลวของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเอาคืนแบบเงียบเจ็บเฉียบจึงไม่ใช่เพียงกลยุทธ์ในการตอบโต้แต่คือปรัชญาแห่งการใช้ชีวิตอย่างมั่นคง มันสอนให้เราไม่ต้องยกตัวเองไปอยู่ในสนามเดียวกับศัตรูแต่ยกตัวเองขึ้นไปในระดับที่สูงกว่าจนอีกฝ่ายไม่สามารถเอื้อมถึงได้ และเมื่อถึงจุดนั้นการแก้แค้นก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอีกต่อไป เพราะชัยชนะได้เกิดขึ้นแล้ว ตั้งแต่วันที่เราเลือกจะไม่ให้เขามีอำนาจเหนือใจเราอีก การเอาคืนแบบเงียบยังมีอีกหนึ่งมิติที่คนจำนวนมากมองข้ามไป นั่นคือมิติของเวลาและความเงียบสงบภายในใจ เพราะศัตรูหรือคนที่ทำไม่ดีกับเรามักหวังจะควบคุมปัจจุบันของเราให้สั่นคลอน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่สามารถแตะต้องได้คืออนาคตที่เรากำลังสร้างขึ้น หากเราสามารถอดทนพอที่จะไม่ตอบสนองทันทีแต่ใช้เวลาเป็นเครื่องมือสะสมพลังความรู้ และความมั่นคงในชีวิตเมื่อถึงวันที่ผลลัพธ์ปรากฏจริงศัตรูจะต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายที่สุด นั่นคือไม่มีสิ่งใดที่พวกเขาทำได้สามารถหยุดยั้งการเติบโตของเราได้เลย ความเจ็บปวดที่เกิดจากการเห็นคนที่เราเคยพยายามกดขี่กลับกลายเป็นคนที่รุ่งเรืองกว่าเรานั้น เป็นความเจ็บที่ฝังลึกที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่การแพ้แต่คือการแพ้แบบไม่สามารถอธิบายอะไรได้เลย คนที่เคยใช้คำพูดหรือการกระทำเพื่อลดทอนคุณค่าของเราจะต้องเจ็บทุกครั้งที่สังคม หรือคนรอบตัวเขายอมรับและชื่นชมเรา ยิ่งเราถูกยกย่องมากเท่าไรความพยายามของพวกเขาที่เคยทำไว้ก็ยิ่งถูกลบเลือนจนไร้ค่าความไร้ค่าของสิ่งที่เขาทำคือบทลงโทษที่ร้ายแรงกว่าการเอาคืนโดยตรง ความเงียบยังทำงานได้ลึกซึ้งในเชิงจิตวิทยา เพราะมันบังคับให้อีกฝ่าย ต้องอยู่กับเสียงในหัวของตัวเองคนที่เคยทำไม่ดีกับเราอาจภายนอกดูเหมือน ไม่สะทกสะท้านแต่ภายในใจพวกเขาจะเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมเราถึงไม่ตอบโต้ทำไมเราถึงไม่โกรธทำไมเรายังยืนได้มั่นคง และทำไมเราถึงยังมีความสุขความสงสัยเหล่านี้จะไม่หายไปง่ายๆ แต่มันจะกลายเป็นเงาที่ตามหลอกหลอนอยู่ทุกวัน และความเงียบของเรานี่แหละที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้พวกเขาเห็นความล้มเหลวของตัวเองชัดเจนขึ้น บางครั้งการเอาคืนที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่การทำให้อีกฝ่ายเสียหน้า ในสายตาคนอื่น แต่คือการทำให้เขาเสียหน้าในสายตาของตัวเอง คนที่เคยมั่นใจว่าตนเองมีอำนาจเหนือเราพอวันหนึ่งเห็นว่า เราก้าวไปไกล โดยไม่ต้องพึ่งเขา ไม่ต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลเขาอีกต่อไป สิ่งนั้นจะทำให้เขาต้องเผชิญกับความจริงว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้มีค่ามากเท่าที่คิดเลยการถูกลดความหมาย ในใจตัวเองคือความเจ็บที่ไม่มีแผลภายนอกแต่ลึกถึงข้างใน การเอาคืนแบบเงียบยังมีพลังเมื่อเราเลือกจะใช้ความสุขของตัวเองเป็นคำตอบแทนคนที่ไม่หวังดีกับเราย่อมอยากเห็นเราเป็นทุกข์ แต่ถ้าเรากลับใช้ชีวิตด้วยความสงบมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ และสร้างสภาพแวดล้อมรอบตัวให้เต็มไปด้วยความอบอุ่นความสุขเหล่านี้คือการตบหน้าคู่กรณีอย่างเงียบๆ เพราะมันบอกชัดเจนว่าความพยายามของพวกเขาไม่สามารถพรากความสุขจากเราไปได้เลยความสุขที่แท้จริงของเราคือคำตอบที่เฉียบคมที่สุด ในการเอาคืน ในบางสถานการณ์การเอาคืนแบบเงียบยังสามารถเป็นการให้อภัย โดยที่ไม่ต้องประกาศออกมา การให้อภัยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการยอมให้เขากลับมาทำร้ายอีกครั้งแต่คือการปล่อยวางไม่ให้สิ่งที่เขาทำมาควบคุมชีวิตเรา การไม่แบกความแค้นไว้ให้ถ่วงใจคือการทำลายอำนาจที่เขามีต่อเราอย่างสิ้นเชิงเมื่อเราให้อภัย และเดินหน้าต่อได้เราก็ได้ประกาศชัยชนะในรูปแบบที่เขาไม่มีทางเข้าใจ ความสงบภายในใจของเราคือสิ่งที่อีกฝ่ายจะไม่มีวันได้สัมผัสและการที่พวกเขารู้ว่าไม่สามารถทำให้เราติดอยู่กับอดีตได้นั่นคือความเจ็บที่บาดลึกที่สุด สิ่งสำคัญคือการเอาคืนแบบเงียบต้องทำด้วยความแน่วแน่ และไม่ลังเลเพราะถ้าเรายังกลับไปคิดมากหรือยังยอมให้เขามีที่ทางในความรู้สึก ความเงียบของเราก็จะกลายเป็นเพียงกำแพงชั่วคราวแต่ถ้าเรานิ่งด้วยความมั่นคงจริงๆไม่ว่าจะกี่วันกี่เดือน หรือกี่ปีอีกฝ่ายก็จะไม่มีช่องทางเข้ามาได้อีก ความมั่นคงนี้คือสิ่งที่คมเหมือนดาบที่ค่อยๆเฉือนความมั่นใจของศัตรูอย่างต่อเนื่องจนไม่เหลือชิ้นดี ในที่สุดเราจะเข้าใจว่าการเอาคืนแบบเงียบไม่ใช่เพียงวิธีการตอบโต้แต่คือศิลปะของการใช้ชีวิต ที่ไม่ยอมให้ใครมามีอำนาจเหนือใจเราอีกต่อไป มันคือการเดินออกจากสนามที่เต็มไปด้วยการปะทะแล้ว เลือกสร้างสนามใหม่ ที่เรามีอำนาจเต็มที่การที่เราไม่เล่นเกมเดียวกับเขาคือการประกาศว่า เราเหนือกว่าไปแล้วและทุกครั้งที่เขาพยายามเรียกร้องความสนใจแต่ไม่ได้รับกลับไปเขาจะค่อยๆถูกกลืนหายไปในความเงียบที่เราสร้างขึ้นเอง การเอาคืนเงียบๆแต่เจ็บเฉียบจึงไม่ใช่เพียงการลงโทษศัตรูแต่ ยังเป็นการปลดปล่อยตัวเราเองจากพันธนาการแห่งความแค้น และความโกรธด้วยในขณะที่อีกฝ่ายยังคงวงเวียนอยู่กับการคิดหาวิธีทำร้ายเราเรากลับก้าวเดินไปสู่สิ่งใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่า ความแตกต่างนี้จะยิ่งทำให้พวกเขาทรมานเพราะทุกย่างก้าวที่เราก้าวไปข้างหน้าคือการตอกย้ำความพ่ายแพ้ของเขาโดยไม่ต้องเอ่ยคำใดๆเลย การเอาคืนแบบเงียบเมื่อมองลึกลงไปแล้วแก่นแท้จริงไม่ใช่เพียงการทำให้อีกฝ่ายเจ็บ แต่คือการแสดงให้เห็นว่าเราสามารถยกระดับชีวิตตนเองขึ้นมาจนพ้นจากการควบคุมของเขาได้อย่างสมบูรณ์คนที่เคยทำร้ายเรามักเชื่อว่าตัวเองมีอำนาจที่จะบงการให้เราเจ็บให้เราพัง หรืออย่างน้อยที่สุดก็ให้เราตอบสนองกลับไปเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพวกเขายังมีความหมายแต่เมื่อเราเลือกที่จะนิ่งเงียบและเดินหน้าต่อไปด้วยความสง่างาม สิ่งที่เกิดขึ้นคือการตัดขาดพลังงานเชื่อมโยงนั้นอย่างสิ้นเชิงเราไม่ใช่ตัวละครในเกมของเขาอีกต่อไปแต่กลายเป็นผู้สร้างเกมใหม่ที่เขาไม่อาจเข้ามาเล่นได้ การเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นการแสดงออกถึงการควบคุมระดับสูงสุดการไม่ตอบสนองคือการบอกว่า เรามีอำนาจเหนือความรู้สึกของตัวเอง และเมื่อเราควบคุมได้เราก็ไม่สามารถถูกใครควบคุมได้อีกการเอาคืน จึงไม่จำเป็นต้องใช้เสียงดังหรือการกระทำโจ่งแจ้งแต่เพียงแค่การยืนหยัดด้วยความเงียบที่มั่นคงก็ทำให้อีกฝ่ายเสียพลังไปเองทุกวัน ความเงียบนี้เป็นเหมือนการทำให้พวกเขาค่อยๆสูญเสียอำนาจ โดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนมีมีดคมบางเฉือนผ่านทีละเล็กทีละน้อยจนสุดท้ายสิ่งที่พวกเขาเหลืออยู่คือความว่างเปล่าและความเจ็บปวดภายในใจ ศัตรูที่แท้จริงมักไม่ทนได้กับการถูกเมินเฉย เพราะมันทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับคำถามในใจอย่างต่อเนื่องว่าทำไมสิ่งที่ทำถึงไม่ส่งผลทำไมเรายังยืนหยัดอยู่ได้ทำไมเราถึงไม่ล้มลงตามที่พวกเขาหวัง และเมื่อคำตอบไม่มีทางได้มาความสงสัยนี้ จะกัดกินใจ จนกลายเป็นบาดแผลลึกที่มองไม่เห็นแต่ทรมานอย่างต่อเนื่องมากกว่าการถูกโจมตีแบบตรงๆเสียอีก การเอาคืนเงียบๆยังเป็นบทเรียนให้เราเห็นด้วยว่าแท้จริงแล้ว ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำให้อีกฝ่ายพัง แต่คือการทำให้เราก้าวข้ามพวกเขาได้ โดยไม่จำเป็นต้องลดตัวลงไปอยู่ในสนามเดียวกันการที่เรามีความสุขประสบความสำเร็จ และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าคือการตอกย้ำอย่างเงียบๆว่า เขาไม่สามารถหยุดยั้งเราได้เลยนี่ ไม่ใช่เพียงการเอาคืนแต่คือการประกาศว่า เราได้ยกระดับชีวิตไปไกลเกินกว่าที่เขาจะเข้าถึงได้ เมื่อมองในระยะยาวการเอาคืนแบบเงียบยังทำให้เราเป็นอิสระจากความแค้นด้วย เพราะในขณะที่เราเลือกจะไม่พูดไม่ตอบโต้ และไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งที่เขาทำเรากำลังปล่อยใจ ให้หลุดพ้นจากพันธนาการที่มองไม่เห็นการเก็บเงียบอย่างมีพลังไม่ใช่การแบกความแค้น แต่คือการใช้ความเงียบนั้นเป็นกำแพงที่ป้องกัน ไม่ให้สิ่งเลวร้ายเข้ามากระทบเราอีกต่อไป และยิ่งนานวันความเงียบนี้จะยิ่งกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่ทำให้เราเติบโตได้อย่างสงบ ในที่สุดศัตรูหรือคนที่ไม่หวังดีกับเราจะค่อยๆหายไปเอง เพราะไม่มีอะไรเลี้ยงดูอำนาจของเขาได้ถ้าเราไม่มอบความสนใจหรืออารมณ์ตอบสนองให้การที่เขาจะต้องเห็นเรามีชีวิตที่ก้าวหน้ามีความสุข และเต็มไปด้วยคุณค่าคือการเอาคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยไม่ต้องเปลืองคำพูดเลยแม้แต่น้อยความเงียบที่เรามอบให้นั้น ไม่ใช่เพียงการตัดขาด แต่เป็นคำตอบสุดท้ายที่บาดลึกกว่าเสียงใดๆ เพราะมันทำให้เขารู้ว่าทุกสิ่งที่ทำมาไม่อาจทำลายเราได้เลย